เปิดภาพน้องแอลลี่ ลูกสาวอ่ำอัมรินทร์แต่งตัวสวยออกงานใหญ่ นับวันก็ยิ่งสวยมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับน้องแอลลี่ ลูกสาวของคุณอ่ำอัมรินทร์ นักแสดงหนุ่มชื่อดัง ที่ในตอนนี้ผันตัวเข้าสู่วงการตามรอยคุณพ่อ บอกเลยว่าความดังของเธอนั้นไม่ธรรมดาเลยนะคะ และตอนนี้ก็มีแฟนๆที่ติดตามผลงานอยู่เพียบ ซึ่งล่าสุดทางทีมงานก็ได้รับรายงานว่าน้องแอลลี่เป็นอีกคนหนึ่งที่มีโอกาสได้ร่วมงานใหญ่ และบอกเลยว่าภายในงานนี้น้องแอลลี่ก็ไม่ทำให้แฟนคลับผิดหวัง เพราะเธอแต่งตัวรวมถึงแต่งหน้าสวยมาก ดูรู้เลยว่าเป็นสาวเต็มตัวแล้ว ซึ่งนอกเหนือจากความสวยแล้ว น้องแอลลี่ยังเป็นเด็กที่มีความสามารถรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นร้องเต้น ก็เรียกได้ว่าเดินตามรอยคุณพ่อมาเต็มๆค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ